มื้อนี้ก็มาคุยกันเนาะพี่น้อง มาคุยกันจักหน่อยเนาะ มาเฮามาคุยกันจักหน่อยนะพี่น้อง ยามนะคะพี่น้องค่ะ มาคุยกัน เฮ็ดกับข้าวนะคะ เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดอันทอดมันฝรั่งนะคะ ทอดมันฝรั่ง เฮ็ดเนื้อนะพี่น้อง เดี๋ยวสิซื้อเนื้อมานะพี่น้องจ้ะ เห็นบ่ ซื้อหมูมา ซื้อหมูมาเป็นแพ็คเลยพี่น้องเด้อ ซื้อเนื้อสเต็กมาพี่น้อง จักว่าหยังเหี่ย โอ้ย พี่น้อง นี่จ้ะ หมูก็ขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หมูขึ้นแล้วทุกมื้อนี่ โอ้ย ยิ่งใกล้อันนี้ยิ่งขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ เสียงเครื่องซักผ้าปั่นนะคะพี่น้อง อย่าว่าเด้อ ข่อยนี่เป็นคนขยันค่ะ บ่อยู่ซื่อบ่เป็นดอก ซักนะคะพี่น้อง ซักผ้าขี้ริ้ว ออกจากผ้าขี้ริ้วก็ออกนู่นออกนี่ บ่ได้อยู่ซื่อดอกแต่ละมื้อนี่ค่ะ หยุดกะปานว่าบ่ได้หยุด อันผัวนั่นเว้านินทาผัวนี่ล่ะ แต่ละมื้อนี่นั่งเฮ็ดเอเตอยู่พี่น้อง เฮ็ดเอเตอยู่ บรรพซามูไรเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย สวัสดีจ้า คือมาแบบสีม่วง ว่าซั่นว่า โอ้ย ใส่แบบสีปาก ทาใส่เสื้อสีปาก ว่าซั่น หวัดดีจ้าแม่น้องแฝดจ้า พี่เพ็ญกำลังอันเฮ็ดอันมันฝรั่งนะ สิไปทอดให้เทวดา นั่งตื่นขึ้นมาแหกขี้ตา เฮ็ดหยังกิน ว่าซั่นว่า ว้าย ขนาดเป็นเชฟระดับโรงแรมห้าดาวก็ยังมาเป็นคืออาหารไทยเนาะ ว่าซั่นว่า ตื่นมาบ่หยังดอกแต่ละมื้อนี่ บ่เฮ็ดหยัง นั่งเฮ็ดเอเตเป็นภาษามูไล อีหลี เว้ายาก เว้ากับคนนั้น นี่นะ จ่มบ่จ่มไผดอก เว้าเรื่องผัวนี่ล่ะ แม่น ปากดี ปากนี่ อื้อหือ สี่นิ้ว จิ๊ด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  ปานผู้หญิงเด้อ เฮ็ดโบโห โตบักใหญ่เฮ็ดอ่างลางซะ เว้านี่นะ นินทาบ่นินทาไผ นินทาผัวนี่ล่ะให้ฟัง <laughs> แม่นเนาะ บ่นินทาไผนี่นะ นินทาผัวนี่ล่ะ ไปนินทาผู้อื่นแล้วเขาสิฟ้องร้องเอา แม่นบ่ <laughs> นินทาผัวน่ะ ผัวมันบ่กล้าฟ้องร้องดอก ฟ้องร้องได้ก็มันสิบ่กล้าเฮ็ด บ่มีคนเฮ็ดให้มันกิน <laughs> เป็นจั่งใดแม่น้องแฝดไว้ทางบ้านนั่น เป็นตาสิถึงตาสิคาวอยู่บ่ มันก็ปากดี แม่นปากดีอีหลี เรื่องปากนี่ อุ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งสิล่ะ เบิ่ง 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 อัน มัน ดูมันตัน ว่าซั่นว่า อันท่อส้วมตัน นี่บ่ดูสิ ว่าซั่นว่า โอ้ย บ่พ้นมือเจ้าของอยู่คือเก่า เฮ็ดอันหยังก็ได้ หนาว ฝนตก ใส่ เห็นบ่ อันนี้ก็ 6 องศา บ่จ่มไผ จ่มใส่ผัว จ่มใส่ผัวอย่างเดียว บ่จ่มใส่ชาวบ้าน เดี๋ยวไปชาวบ้านนะก็บ่ถือเขาสิตีหัวเอา ว่าซั่น จ่มใส่ผัวนี่ล่ะ เป็นหลายดอกแม่น้องแฝด มีเวลาเฮ็ดงานช่วงนี้ก็ ช่วงอันใกล้อันโนเอ็นนะ แม่น้องแฝด เพราะงานมันยุ่งเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เครียดนะ เพิ่นก็สิไป อาทิตย์หน้าศุกร์หน้านี่ก็สิเบาอยู่ดอก จักพักจักหน่อยนะ พักจักหน่อย สิพักอยู่จักหน่อย จักได้จักพุ้นละ มาพุ้นก็มาวันที่ 1 ที่ 2 พุ้นละ 2 3 4 เฮ็ดงาน อีกเจ้าหนึ่งก็อยู่อีกสองยาย สองยายอยู่ข้างบ้านนี่ ตึกฝั่งตรงข้ามนี่ บ่ไปไสนะ ไปบ่ไหวแล้ว ไปบ่ไหวแล้ว ก็พอสิได้อยู่ มันบ่คือแต่ก่อนแม่น้องแฝด แต่ก่อนน่ะโอ้ยงานหลายหลายเด้อ ยามไปเฝ้าคนแก่ยามกลางคืน อันงามยามนั้นยามนี้แด่แม่น้องแฝด เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว ปีนี้บ่มีเลยบ่ได้ไปเฝ้าคนแก่เลย ไปเฝ้าคนแก่คืนหนึ่งก็50ต่อคืนเนาะไปนอนเฝ้ายามเพิ่นนั่นลุกบ่ไหวนอนบ่ไหวอันเปลี่ยนผ้าอ้อมจั่งซี้นะ ให้อาการหนักมันก็ต้องไปคืนก็ยามเปลี่ยนให้เขา เพราะว่าเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วตั้งแต่โควิดมานี่ก็บ่มีไผแล้วเด้อก่อน นั่นบ่มีคักบ่มีคักนะคะ อันว่าก็ซั้นนั่นก็พอ แล้วก็สิได้โทรไปบ้านโทรไปหานางนะคะ ไปโทรไปหาน้องสาวนะถามอาการนะเป็นจั่งใดว่าซั้น เบิ่ง เมื่อวานก็ไปโทรไปอยู่พักหนึ่งโทรไปบ่เกินนั้น10 นาทีถามข่าวถามข่าวแม่น้องแฝด นี่ แขนขาลอยขาดมาลงเอวอีกแล้วมันปวดไปลงร้าวไปลงเอวอีกแล้วอู้ยพี่น้องเนาะ บ่เว้านะคะบ่เว้าก็บ่เว้า เว้าให้ฟังเนาะเพื่อไผสิเป็นมาก็ลำบากเด้อพี่น้องเด้อ มีประสบการณ์ก็เล่าให้กันฟังเนาะ มันเป็นจั่งใดอาการมันเป็นใดเพื่อเป็นมาเราสิก็ แก้ไขเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดมันก็ นั่นบ่ได้แล้วล่ะ เวลาเฝ้าได้เงินดีว่าซั่นบ่แม่นแม่นแม่น้องแฝดเอาอีหลีเด้แม่น้องแฝดคันว่าได้นี่เด้อแต่ก่อนคันว่า เดือนหนึ่งเฉพาะเดือนนี้นี่ก็มันได้อยู่เดะได้ดีอยู่เดะคันว่าบ่มีเงินติดกระเป๋านี่อย่างน้อยเงินสดนี่อย่างน้อย3-4พันพู้นเดะเสี่ยงคันเว้านิทานเว้าสิเว้านิทานให้ฟังเด้อ เสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงไปเฮ็ดจั่งใดทุกเที่ยผัวบ่เคยไปรื้อเตียงจักเที่ย ใส่เอ๊ะว่าซั่นว่าฉันเห็นเงินอยู่ในกระเป๋าเด้อว่าซั่นว่าอยู่ใต้เตียงใต้ที่นอนว่าซั่นกระเป๋าสีแดงๆป๊าด มันจั่งใดว่าซั่นว่า ทุกเที่ยเดะบ่เคยรื้อบ่เคยเมี้ยนจั่งใดเราไปนึกไปรื้ออันใต้ที่นอนแหมโอ้สวัสดีจ้ะยายโฉม เสี่ยงน่ะเสี่ยงผัวน่ะเสี่ยงไปเสี่ยงมาเสี่ยงเขาจนหาพ้อแหมโอ๊ยฉันเห็นเดะฉันเห็นเงินอยู่ในกระเป๋าน่ะเกือบ5,000เดะว่าซั่นว่า แต่ว่าฉุกเฉินก็ได้ออกมาช่วยกันจั่งซี้นะ นิสัยสิเป็นจั่งซั้น ได้เงินเดือนก็จกออกแด่เอ้าอีหลีเว้าอีหลีเด้แม่น้องแฝดอันเว้าอีหลีเด้อบ่ได้เว้าเล่นเดะอีหลีเนี่ยเสี่ยงจนนั่น เสี่ยงเขาจนหาเจอนั่นล่ะ
Qui c'est qui vient de faire caca là? Qui c'est qui vient de faire caca?
ปิดเสียงก่อน โอ้ย เว้าแล้วก็แม่นอีหลี
Non, moi je suis pas comme ça. Non.
ซี้ล่ะ เว้าแล้วก็แม่นเว้าไปเว้ามา ท่อมันตัน จักลูกสาวเอาหยังลงไปอัดไว้ สิต้องไปให้เขามาอันนั้นแก้ใหม่อีกนี่ เสียอีกนะ 200-300 แค่มานั่น เอาโถหัวส้วมออกนะ แพงแพงเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหมื่นพุ้นเด้อ ฮ้ายจุกหัวพุ้น มันตื่นตั้งแต่ตี 5 พุ้น แตกนะ ว่าซั่นว่า เสี่ยงไปเสี่ยงมา เสี่ยงเขาจนหาพ้อแหม ยายบ่ได้ขึ้น บ่ได้เลาะ แม่นบ่ โอ้ย ข้อยก็เมื่อยนะเจ๊สม มื้ออาทิตย์ผ่านมานี่เลิกงาน 5 โมง 6 โมงแลง 6 โมงแลง ทุ่มหนึ่งถึงบ้าน เพราะว่าช่วงนี้มัน เพราะว่ามื้อนี้ มื้ออื่นนี่ญาติเพิ่นก็มา มื้ออื่นนี่ อาทิตย์นี่ วันพุธ วันพุธบ่ ญาติเพิ่นสิมา มาจากตุรกี หลานสาวเพิ่น หลานสาวเพิ่นสิมา หวัดดีจ้า เลิฟ เลิฟหาตาไพศาล ปอกมันฝรั่ง อันสิเฮ็ดลูกเต๋าเฟรนช์ฟรายนะ ให้เทวดาทั้งหลาย ว่าซั่น มีเวลาก็ได้แว่นหาหมู่แด่ยายสวมเอ้ย จอดทิ้งไว้ จอดก็ปล่อยไป จากตาไพศาลเราลงตั้งแต่มื้อใดเนาะ ก็ไปบ้านนั่นแม่ท่องใบ บ้านอันพ่อสาธร บ่ขึ้นหลายดอกขึ้นส่งงาน ข่อยว่าข่อยสิขึ้นบ้านเพ็ญ WANPEN สตอรี่ ปิดเสียงปิดตัวเอสเนาะ ปิดตัวเอสข่อยสิขึ้นร้องเพลง WANPEN สตอรี่นะ แล้วส่งชั่วโมงเพิ่น ขึ้นบ้านใหญ่ จักสิขึ้นบ้านใหญ่หรือบ้านน้อย เอาเป็นไว้เถอะว่าซั่น เอิ้นแล้วสิเว้าแหกปากอีกแล้วปีปอบนี่ เนาะฟังมันฝรั่ง แพงว่าช่วงปีใหม่นี่ของขึ้นแพงแพงเด้อ เนื้อ อยู่นี่ เป็นเนื้อสเต็กแค่เนี้ยเนื้อแค่นี้นะนี่นะเนื้อสดๆเห็นบ่ นี่นะสิเฮ็ดดีละให้เขากิน ใส่อันพริกไทยใส่เนย ใส่อัน หอมหัวใหญ่ กินเก่งต้องเฮ็ดหลายๆแม่น้องแฝด2 ถุง 2 กิโลนั่นล่ะ ผัวกินเก่งเบิ่งอ้วนเอาอ้วนเอาคืออันคือสร้างน้อยนั่นน่ะ สิคือกับสร้างน้อยน่ะเมียเฮ็ดให้กินดีหลาย เอาไปอัน ต้มก่อนแม่น้องแฝดต้มแล้วก็เอา ไปทอดมันค่อยนิ่ม ต้มสักกัน15 นาที ต้มข้างนอกให้มันสุกทีนี้ข้างในมันเวลาเราไปทอดมันก็สินุ่มๆแห้งหอมกรอบๆนี่เราก็ใส่อันหอมหัวใหญ่เรา หั่นหอมหัวใหญ่แล้วเราก็ไปทอดหอมหัวใหญ่ นี่เราก็เอานี่ลงเกลือลงพริกไทยลง มาเป็นมาเสื้อ ตื่นมาก็หิวข้าว จักว่าหิวว่าหยังกินได้กินดี เรื่องกินนี่ล่ะ จ่มเสีย นินทาผัวเนาะ ว่า เออ นั่นน่ะ เว้าบ่จบเนาะ ตาไพศาล ข้อยยังว่านินทา นินทาเจ้าของบ่ได้ แต่ก่อนได้เฮ็ดงานเนาะ คันว่าบ่ได้เด้อพี่น้อง บางเทื่อ โอ้ย อาทิตย์หนึ่งพี่น้อง งานหลายหลาย รับจ็อบว่าซั่น แต่ก่อนสมัยก่อนฝรั่งหลายเนาะ เดี๋ยวนี้มันบ่มีฝรั่งแล้ว แต่ก่อนมีแต่มีคนนั้นฝรั่งรวยๆ เด้อพี่น้อง สมัยนี้หาบ่มีแล้วจ้ะ มีแต่คนนั้น นั่น ถามเฮาเด้อพี่น้อง เธอไปเฮ็ดงานชั่วโมงเท่าใด ว่าซั่นว่า โอ้ย ถ้าสำหรับฉันนะ ฉันเอาสตาร์ท ฉันสตาร์ทอย่างน้อย แต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนมันก็ 12 ยูโร แต่ก่อนสมัยก่อนเนาะ 11 ยูโร 10 ยูโร สมัยก่อน สมัยก่อนมันก็มีคุณค่าเนาะ เงินบ้านเฮาสมัยก่อนก็ยูโรหนึ่งก็ได้ 50 บาท บ้านเฮาแม่นบ่ แต่ก่อนข้อยมา ข้อยได้ 12 ยูโรเด้อสตาร์ท แต่ว่าอยู่เมืองนี่คือว่าเป็นเมืองคนรวยเด้อพี่น้องเด้อ เขาก็ถามปึ๊บ ถามเมืองข้อยนะกับอีกเมืองหนึ่ง โอ้ เมืองเศรษฐีตัวนี้ ว่าซั่นว่า แต่ก่อนเนี่ย โอ้ย พี่น้อง เมืองข้อยนี่ โนเอ็นนี่ โอ้ย จัดว่าซั่น ไฟนี่แสงสีทุกซอยทุกรั้วทุกนั่น เต็มสวนเสริญนี่ ไฟแสงสีงามงามเด้อสมัยก่อน หิมะลงเนาะ แค่เข้านี่ ไปเล่นอยู่สวน พาลูกไปเล่น มีแต่สวยๆ แต่ทุกมื้อนี่ เออ ขี้ฮ้าย ขี้ฮ้าย นินทาไป นินทาเขา <laughs> ผมแม่บ้าน หลายคนครับ ว่าซั่น โอ้ย โอ้ย อันนี้บ่ได้ดังดอก คนเดียวนี่ละ ถึงว่าบ่เฮ็ดงานหยุด กลับมาก็ถามกินข้าวคือเก่า ทำไมว่าซั่น หิวว่าซั่น ตั้งที่ของนั่งเฮ็ดเฮ็ดเต้แหม วันจันทร์เจ้าของก็บ่เฮ็ดงาน เฮาก็ไปเฮ็ดงาน กลับมาหิวข้าว โอ้ย บักห่า ผีปอบเอ้ย ไปด่าผัวนี่นะ สิว่าซั่นว่า ว่ามันจังซี่น่ะ ป๊าด ว่าซั่นว่า รอจะรอกินอยู่คนเดียว ขนมปังก็ไปซื้อ จ่มมันนี่แหละ ข้อยสิจ่มมัน หิวว่าซั่นว่า โอ้ย อันผัวเขาน่ะสิว่า โอ้ย แต่อันคุณสามีคนที่แรกข้อยน่ะ โอ้ย เทวดาคักเด้อพี่น้อง เทวดาแฮงแฮง ข้อยบ่ต้องเฮ็ดหยังค่ะ กับข้าวกับน้ำลาวเฮ็ดให้เบิด เมียข้อยกะซื้อกับข้าวมาไว้ เย็นแล้วเจ้าของก็สิแตก ว่าซั่นว่า เอาอันอุ่นๆ มาให้อันผัวกิน เมียกินนะ อันฮ้อนๆ ลาวก็ไปซื้อมาให้ใหม่ คันบ่เหลือเมือกินลาวก็บ่ได้กินเด้ ผัวข้อยคนแรก ดีแฮงคัก เป็นผู้ชายที่แสนดีค่ะ แต่ว่ารักษาเลาก็เบิดไปเป็นล้านคือกันเด้อพี่น้อง เป็นโรคไตวายขั้นสุดท้าย รักษากันก็บ่เหลือกันกลับมาคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดงานสองคนผัวเมียเนาะ บ่มีตังค์บ่มีเงิน สมัยบ่มีลูกนำกัน 13 ปีนะ 13 ปีบ่มีลูกนำกัน เป็นเหล้า เป็นนำเหล้าเป็นหมันบ่ มันก็บ่เป็นหมันเด้อ แต่ว่าอันตอนแกไปเป็นทหารเนาะ เราเป็นทหาร แต่ก่อนสมัยแกเป็นทหาร แกเรียน รด. เนาะ แกติดยศนายสิบ ติดยศนายสิบ เพราะว่าแกเรียนจบไอ้ รด. มาไง สมัยก่อนเงินเดือนก็บ้านเราเนาะ สมัยก่อนเป็นทหาร แกมาอยู่บ้านเสแดงที่เตาปูนนะ ที่เตาปูน แกเป็นไง แกเรียนเกี่ยวกับบัญชีมา เงินเดือนเท่าไหร่แต่ก่อน สมัยก่อน เงินเดือน 1,500 เด้อ สมัยก่อนน่ะ เงินเดือน 1,500 แต่เบี้ยเลี้ยงขนาดเบี้ยเลี้ยงเดือนหนึ่งก็ได้ 700 ถ้าเข้าเวรแทนเขาก็ 700 แต่ว่าโดยมากแกจะไม่ได้นานหรอก แกจะไปกับเสมากกว่า แกจะไปกับเส ไปไหนก็ไปกับเส ขับรถให้เส มันก็จะมีทหาร มันก็จะมีทหาร จะมีทหาร จะมีทหารอยู่ ทีนี้แกไปฝึกไงก็ไม่รู้ แกไปฝึกแล้วไส้เลื่อน ไส้เลื่อน เลิฟแปด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะตาไพศาล มื้อนี้ค่อยบ่ได้ไปเล่นไหน ค่อยบ่ได้ไปเล่น ค่อยไปเล่นบ้านเจ้าบ้านเดียววันเนี้ย เอา ได้ 20 นาทีแล้ว โบกไม้โบกมือกันเด้อพี่น้องค่ะ ได้คุยกันเนาะ ข้อยก็ไล่เล่าก็บ่จบจักเทื่อดอกอันพี่น้อง เล่าบ่จบ เว้าเล่าเรื่องผัวเสี่ยงเงินผัวหลายว่าซั่นว่า ผัวคนแรกก็เสี่ยงหลายว่าซั่น เสี่ยงใต้เตียงจนปลวกกินว่าซั่นว่า โบกมือบายบายยายโสม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อยายโสมเด้อ เดี๋ยวสิหลังปีใหม่ล่ะสิให้น้องอันส่งไปให้เด้อ นี่ก็ส่งอันไปให้นางให้น้องสาวอยู่ น้องสาวนั่น ให้นางไปอันไปพบก้อนเนื้อในสมองอีกนี่ก็ไปอันยิ่งอาทิตย์แรกก็โอเคอยู่ ไปอาทิตย์สองแขนขาลอยยกบ่มีเหียมีแห้งยายโสมเอ้ยจักให้ข่อยเฮ็ดจั่งใด สู้กันไปมื้อเช้า ว่าเมื่อวานก็โทรไปว่าอันปวดลงปักเอวปักเอวปวดจนเอวสิขาดว่าซั่นว่าเอาโบกไม้โบกมือจ้าโบกไม้โบกมือ แม่น้องแฝดโบกไม้โบกมือเด้อพี่เพชรเสียน สิลงแล้วเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย